สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับ ผมก็ขออนุญาตต่อเนื่องแล้วกันนะสำหรับในเรื่องของโครงการสามขอนะครับ ซึ่งหลายท่านก็ติดตามมาแล้ว ก็มีคำถามต่อเนื่องเหมือนกันนะ หลังจากที่ครม.นะครับเห็นชอบร่างพระราชบัญญัตินะครับเกิดขึ้นแล้วเนี่ยกระบวนการขั้นตอนจะเป็นอย่างไรนะครับผมแล้วก็จะเริ่มเมื่อไหร่กันแน่นะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางช่องเราเนี่ยติดตามนะเพื่อจะให้กับทุกท่านเนี่ยได้เห็นภาพสถานะล่าสุดปัจจุบันนี้นะครับวันนี้มีข้อมูลนะครับจากทางด้านของช่อง Nation ได้สัมภาษณ์ผมนะท่านรัตดาแซ่ลีให้คำตอบน่าสนใจเลยว่าหลังจากที่มีการอนุมัติจากครม.ในเรื่องของการเห็นชอบนะครับร่างพระราชบัญญัติเรียบร้อยแล้วเนี่ยกระบวนการต่อไปเนี่ยทำอย่างไรนะครับและที่สำคัญกว่านั้นนะครับอยากให้สมาชิกทุกท่านรวมไปถึงนะครับในส่วนของผู้ประกันตนที่ตั้งใจอยากจะเลือกสามขอซึ่งก็มีรายละเอียดเจาะลึกไปนิดนึงว่าแต่ละขอเนี่ยมันมีเงื่อนไขประมาณไหนอย่างไรโอ้อันนี้น่าสนใจเลยนะครับวันนี้จะได้เข้าใจนะครับว่าสถานะปัจจุบันนี้ทำอย่างไรและก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับผมทำอย่างไรถึงจะดำเนินการได้ใช้นะครับสามขอและที่สำคัญเมื่อได้ใช้จริงๆแล้วแต่ละขอมีรายละเอียดและเงื่อนไขอย่างไรอันนี้นะครับน่าสนใจกว่าก็เดี๋ยวมาฟังกันนะครับคลิปนี้น่าจะได้เข้าใจในเรื่องของสามขอมากขึ้นนะครับขอบคุณข้อมูลอีกครั้งจากช่อง Nation แล้วกันนะครับที่ในเรื่องของการสัมภาษณ์ในครั้งนี้เอามาแบ่งปันกันสำหรับข้อมูลนี้ครับเรียนเชิญรับฟังพร้อมๆกันครับ
มาพูดคุยกันเลยนะครับกับคุณลัดดาแซ่ลีโฆษกสำนักงานประกันสังคมครับ
สวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณกันนิกาคุณอัศวินค่ะ
ค่ะท่านโฆษกก่อนอื่นขอถามรายละเอียดก่อนนะคะพอถ้าครม.ไฟเขียวปุ๊บหลักการต่อไปต้องเข้าสภาก่อนใช่ไหมคะ
อ๋อต้องไปกฤษฎีกาก่อนค่ะ
อืมครับ
อ๋อก็คือครม.กฤษฎีกาแล้วยังไงต่อคะ
อ่า แล้วกฤษฎีกาอาจจะ อ่า อาจจะให้ประกันสังคมดูจุดไหนช่วงไหนแล้วประกันสังคมก็จะทำกฎหมายลูกไปพร้อมๆกันนะคะว่าจะจ่ายแบบไหนจะให้กู้แบบไหน อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมครับ
ก็คือก็คือครม.ไปกฤษฎีกาแล้วค่อยเข้าสภาแล้วค่อยสสโหวตกันถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
อื
อ่า
เขา
มครับหรืออย่างครับว่าจะดึงมาได้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินที่เราสมทบไปแล้วฮะ
ค่ะที่
เอ่อดึงมาใช้นี่หมายถึงว่าขออะไรคะ ขอเลือก ขอกู้ขอคืน
เอาขอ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 เลือกก่อนก็ได้ท่านโฆษกขอเลือกนี้อาจจะได้กี่เปอร์เซ็นต์
อ่ะไล่ไปเลยก็ได้ฮะท่านโฆษกฮะ
อ่า ขอขอเลือกเนี่ย หมายถึงว่าเขามีมีสิทธิ์เลือกก่อนเนี่ยกฎกฎหมายเก่านะคะ
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
ถ้าส่งเงินครบร้อยแปดสิบเดือนอายุห้าสิบห้าลาออกจากงานต้องรับ
อ่า
อืม
บำนาญเท่านั้นนะคะ ถ้าส่งไม่ถึงร้อยแปดสิบเดือนอายุห้าสิบห้าแล้วลาออกจากงานรับบำเหน็จได้
ครับ
เพราะฉะนั้นกฎหมายใหม่นี้เราบอกว่าเอาเราเปิดโอกาสให้คุณเลือก
ค่ะ
คุณสามารถ
อ่า
อืม
เลือกรับบำเหน็จหรือบำนาญก็ได้ อันนี้คือเลือกรับ
ค่ะ
ค่ะนะคะ อันนี้คืออ่าขอเลือกนะคะ
อา
ครับ
ทีนี้ขอคืนเนี่ยขอคืนเนี่ยจะเงื่อนไขว่าต้องเกิดเหตุการณ์ทางวิกฤตเศรษฐกิจนะคะ
อืม
หรือว่าเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้ประกันตนมีความเดือดร้อน ต้องจำเป็นเป็นการใช้เงินในการดำรงชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อื
ครับ
ไม่ใช่ว่าให้ทุกคนทั่วประเทศก็อาจจะประกาศว่าจังหวัดเนี้ยเกิดเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้น้ำท่วม
ม
หรือว่าเกิดโรคระบาดใหญ่ในจังหวัดนี้จังหวัดนี้เราก็จะมีประกาศออกไปว่าขอ
อืม
จังหวัดเนี้ยผู้ประกันตนขอคืนใช้ได้บางส่วน
ครับ
ค่ะ
เราจะเอาไปใช้ในการประกอบ ใช้ในการดำรงชีพนะคะ อันเนี้ยเขาสามารถเอาขอได้บางส่วน
อืม
โดยที่ต้องต้องมีเงื่อนไขจากของเราว่าขอไปแล้วเขาจะต้องโดนหักตอนที่เขารับบำนาญชราภาพถ้าเขาไม่คืน แต่ถ้าเขาอยากรับบำนาญชราภาพเต็มเต็มอัตราเขาเขาต้องคืนในส่วนที่เขาขอไป แล้วเราก็จะมีหักเงินที่ว่าเราเสียโอกาสในการนำเงินไปลงทุน
ค่ะ
ก็จะมีหักตรงนี้ด้วยอะค่ะ
ค่ะ
อืม ครับ ท่านโฆษกครับ ขอขยายความตรงตรงขอคืนอีกนิดหนึ่งนะฮะว่า
อ่าอันนี้ขอคืน
อา
อย่างตัวขอคืนเนี่ยเราจะขอคืนได้ยอดเงินเนี่ยมันประมาณสักเท่าไหร่อะฮะที่จะขอออกมาได้อะฮะ
ขอคืนอาจจะมีตั้งเงื่อนไขไว้มันขอกู้สามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินสามหมื่นอะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ใช้ใน
อ๋อ
ฉุกเฉินจำเป็นเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
อืม ครับ
อันนี้อันนี้สมมติไว้นะคะ สมมติให้ฟังสมมติให้ฟัง
ค่ะ ๆ ค่ะ เรายังไม่ได้เคาะใช่ไหมคะว่าจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า หรือว่าได้วงเงินไม่เกิน สามหมื่น หรือเปล่า ถูกต้องไหมคะ
ยังยังไม่เคาะค่ะ ยังไม่ต้องเรา
อื
อ๋อ
ต้องทำควบคู่ไปกับที่เราจะเสนอกฎหมายไปอันนี้ค่ะ
ม
ทางเราก็จะมาคิดวิธีการที่จะให้ค่ะแล้วก็ออก
ค่ะ
อืม
ตั้งคณะกรรมการตั้งอะไร เพราะว่าของเราต้องผ่านบอร์ดด้วยนะคะ ทุกอย่างต้องผ่าน
ครับ
อืม
บอร์ดประกันสังคมอะค่ะ
อืม ครับ
นะคะ อันนี้ก็อันนี้คือการขอคืน
ค่ะ
ครับ
ข้อที่สองทีนี้ ขอกู้
ครับ
ค่ะ
ขอกู้เนี่ย เราไม่ได้เอาเงินไปให้ธนาคารนะคะ เราแค่เอากระดาษไปค้ำประกันให้ว่าผู้คนนี้มีเงินบำนาญอยู่กับเราเท่านี้
ค่ะ อา
คุณจะให้เขากู้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ธนาคารที่จะมาทำ เอ็ม โอ ยู กับประกันสังคม จะต้องบอกกำหนดกำหนดอัตราดอกเบี้ยว่าเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเราก็เป็นเอาเงินเอาเป็นกระดาษเนี่ยไปค้ำประกันเราไม่ได้เอาถอนเงินสดไปค้ำประกันนะคะ
อื
อ๋อค่ะ
เราเอาแค่กระดาษที่เป็นหลักฐานไปค้ำประกันว่าเขามีเงินอยู่กับเราถ้าผู้ประกันตนเบี้ยวการชำระหนี้เรารับผิดชอบเอาเงินอันนี้ไปจ่ายแทน
ม อืม
ค่ะ
แต่ก็มีผลกระทบต่อผู้ประกันตนคือเวลาคุณรับบำนาญคุณก็จะโดนหักในส่วนนี้พร้อมดอกเบี้ยที่ธนาคารคิด
อื
อืม
ทั้งเงินที่เราเสียเวลาในการเสียเสียโอกาสในการนำเงินไปลงทุนเราก็จะมีการคิดตรงนี้
ม
ซึ่งเขาถ้าเขาไม่จ่ายเขาก็ได้รับเงินบำนาญน้อยลงอะค่ะ
ค่ะ คือ คือตามหลักการเราเข้าใจอะค่ะท่านโฆษก แต่เนี่ยอีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่าหลักการที่ว่านี่แหละ มันเป็นการให้เอาเงินอนาคตในแบบโอ้โหยังไม่ชราภาพแต่เอามาใช้ก่อนแล้ว พอชราภาพจริงๆ บางคนอาจจะไปเบี้ยวหนี้เพราะว่าเอาเงินชราภาพไปค้ำเงินกู้อย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นปัญหาในอนาคตไหมคะ เรามองยังไงอะคะ
โอ้จริงๆเราเราไม่ได้เอาเงินก้อนไปค้ำมันไม่เป็นปัญหาอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
อืม
คนไหนที่จริงๆแล้วผู้ประกันตนทั้ง
ค่ะ
สิบกว่าล้านคน
อา
นะคะเขาไม่ได้กู้ทุกคนคิด
ครับ
อืม
ว่าไม่ได้กู้ทุกคนเพราะว่าหลักการกู้เราก็ต้องมีเงินดอกเบี้ยต้องมีเงินค่าเสียโอกาสการนำเงินไปลงทุนซึ่งอันนี้เราจะทำรายละเอียดออกมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ค่ะ
เวลาเราจะประกาศให้ใช้เราต้องบอกหลักเกณฑ์ว่าหลักเกณฑ์ที่คุณจะมากู้อย่างไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราเราตั้งทางหมายถึงว่าเราทำข้อกำหนดข้อกฎหมายอะไรไว้หมดแล้วที่จะไม่ให้กองทุนมีความเสียหายอะค่ะ
อืม ครับเบื้องต้นถ้าดูตามไทม์ไลน์แล้วครับท่านโฆษกครับหลักเกณฑ์ต่างๆน่าจะออกมาเมื่อไหร่แล้วก็กฎหมายเนี่ยน่าจะเริ่มมีผลบังคับใช้ได้เมื่อไหร่ฮะ
อา
น่าจะต้นปีหน้าค่ะ
เป็นต้นปีหน้านะฮะ
ค่ะ
ท่านท่านโฆษกครับมันก็มีการแสดงความเป็นห่วงเหมือนกันนะครับว่าการปรับเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อฐานะของทางกองทุนประกันสังคมตรงนี้เราจะได้รับผลกระทบไหมฮะ
อันนี้ผลกระทบไม่มากค่ะ เราคิดดูแล้วนักสถิติที่จะคำนวณแล้วผลกระทบในการที่ที่เราเอาเงินมาค้ำประกันเราไม่ได้เอาเงินค้ำประกันเราเอาแค่หลักทรัพย์ค้ำประกันแต่ถ้าใครเบี้ยวหนี้เราก็ไปชำระหนี้แทนแต่เวลา
อืม
ค่ะ
เขามีสิทธิ์รับบำเหน็จบำนาญเราก็หักคืนกองทุนเหมือนเดิมอะค่ะ
อื
แล้วก็เราก็
ค่ะ
ม
หักค่าเสียโอกาสของเราที่นำเงินสมมติว่าเรานำเงินปีนี้ไปลงทุนได้สี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
อา
เราต้องหักเขาสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพิ่มเข้ามาสี่เปอร์เซ็นต์เพื่อที่เอาเงินที่เราไปลงทุนที่เราเสียโอกาสเข้าในกองทุนเหมือนเดิมค่ะอันนี้รับรองไม่ไม่ทำให้กองทุนมี
ค่ะ
มีความเสี่ยงค่ะ
อืม
ค่ะ
น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับในเรื่องของผู้ประกันตนน่าจะได้เข้าใจรวมไปถึงในเรื่องของสถานะและที่สำคัญเงื่อนไขที่ท่านจะเลือกสามขอว่าจะเป็นรูปแบบไหนอย่างไรขอเลือกขอคืนหรือขอกู้นะครับผมก็จากฟังดูเนี่ยนะครับเงื่อนไขพอสมควรเลยนะเดี๋ยวเราก็เจาะลึกกันไปอย่างต่อเนื่องแล้วกันนะเพื่อจะอัปเดตแบ่งปันให้กับผู้ประกันตนได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับในเรื่องของการที่จะประกาศใช้นะสามขอตัวนี้นะครับหลังจากที่มีการสัมภาษณ์นี้นะครับเพิ่มเติมมาเนี่ยนะฮะก็มีสมาชิกหลายท่านนะนะครับที่อยู่ในช่องสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับพิมพ์แบ่งปันนะครับเดี๋ยวไงมาฟังนะความคิดเห็นบางส่วนแล้วกันนะที่นำมาแบ่งปันกันนะครับยกตัวอย่างเช่น คืนมาเถอะเงินของเรานะครับ เงินของเราแท้ๆกว่าจะได้คืนเนี่ยช่างยากเข็ญเฉลือเกินนะครับ เงื่อนไขล้านแปดตอนหักหักอย่างไวอะไรประมาณนี้นะครับหรือจะเป็นความเห็นนะครับสรุปแล้วเป็นข้ออ้างเฉยๆถ้าหากว่าจังหวัดนั้นบุคคลนี้นะครับไม่ได้อยู่ในสถานการณ์เศรษฐกิจย่ำแย่ก็จะเบิกไม่ได้รับอะไรไม่ได้ว่างั้นเถอะนะครับสองขอความหมายก็คือขอเลือกกันนะครับ ต้องดูจังหวัดที่จะได้ผลกระทบก่อนว่ามีเหตุที่จำเป็นไหมตลกละทุกคนตอนนี้มันเดือดร้อนทุกจังหวัดละกว่าจะทำอะไรได้ต้นปีหน้าตอนนี้มันแย่กันมานานแล้วจะช่วยแต่ก็ยังมีนั่นนี่เยอะจังนะเงินก็เงินของตัวเองส่งอ่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะขอคืนค่ะส่งมาสามสิบเอ็ดปี ชราภาพขอเป็นเงินก้อน ขอคืนแต่ต้องจังหวัดประกาศว่ามีผลกระทบ นู่นนี่นั่น ถึงจะขอคืนได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิน สามหมื่น ถามว่าด้วยยุคนี้ข้าวของทุกอย่างแพงทุกคนเดือดร้อนทั้งนั้นแหละค่ะนะครับอ่ะนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับที่เป็นนะครับสมาชิกหลายท่านนะครับเป็นความเห็นของประชาชนนะที่หลังจากได้รับข้อมูลข่าวสารนี้แล้วพิมพ์มาแบ่งปันก็เลยมาอ่านให้กับทุกท่านได้รับฟังบางส่วนนะครับแล้วก็สมาชิกทุกท่านนะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอาจลองพิมพ์มาแบ่งปันกันได้นะครับขอบพระคุณไปอย่างสูงนะก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับภาพประมาณแบบนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับและถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ